ทองพัน
เบิ่งห้อยข้างครับพี่น้อง จัดหนุ่มรอมาอีกแล้วมื้อนี้ คุมฝูง ของเจ้าบ่พ่อทองพัน
เอ
ย่างไปอันยืนเทียบกับงัวดูพ่อ
มัน 160
ความสูงบ่พ่อ
งัวได้แต่ว่าคนน่ะ 155
ครับนี่พี่น้องเบิ่งพ่อทองพันเพิ่นยืนเทียบกับงัวอยู่นี่
คน
หันหน้าใส่กล้องนี่นะเห็นนะ
โอ้เพิ่นรู้จักอยู่ครับ
สูง10 160อาจจะบวกอยู่เด้อพี่น้อง
ต่อเพียงนอกยังโทรมามื้อน่ะ
ครับ
เบิ่งสบายใจฟาร์มเจ้าเป็นพระเอกเนาะว่าซั่นว่าพระเอกจังได๋ซั่นเนาะ
อายุได้หลายปานใดแล้วพ่อตัวนี้คิดว่า
ว่าอันฟันแท้สี่เล่มมาเด้
แถวซี
แถวสี่
ก็สิประมาณ3 ปีกว่า
เออประมาณนี้
มีผลงานมีเป็นการเป็นงานแล้ววันเถาะตัวนี้
เขาเจ้าว่าเป็นการเป็นงานแล้ว
ครับ
พอพันก็ซื้ออยู่นี่ละ
ครับ
เพิ่นจะเอาไป
เพิ่นซื้ออยู่เพิ่นได้กันอยู่ตลาดเด้อพี่น้องบอกกันตรงๆครับ
เอากันตรงเลย เพิ่นสิไป
โอ้ยหนอกหนอกบ้องดีเนาะพ่อเนาะแข้งขาคอบ่มีคอสิงบ่พ่อ
บ่
นี่พี่น้อง
ขนาดเล็กนะ
เล็บงามบ่พ่อหางนี่พี่น้องเอ้ยเอาผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฝูงหรือว่าอยากเอาไปหารับจ้างก็มาคุยกับพ่อรองพันธุ์เบิ่งครับนี่ เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้50,000
เพียงๆนะพ่อเนาะ
เพียงเพียง
โอ้ปานนี้เปิด50,000พี่น้อง
แต่เก้า70,000ซ้ำ
7-8 หมื่นบ่ขาดแล้วพี่น้องรุ่นนี้ไอ้พ่อหูจักพ่อเพิ่นบ่พ่อทองพันธุ์ตัวนี้
บ่ฮู้จักเลย
สืบประวัติบ่ได้เนาะ
ประวัติบ่ได้
ครับนี่พี่น้อง <laughs> ว่างได้ก็ให้ จอบลอย
จอบลอยอยู่ลูกบอกบ่มีพอแล้ว
เอาฝากไอ้เบอร์โทรไว้นะพ่อ
093
093
353
353
2474
2474
งัวแม่งัวหยังคุยกันเด้อ
พอทองพันเอานอกจากหนุ่มรอแล้วก็มีนางงามพร้อม
นางงามก็มีเปิดไว้50,000มื้อนี้
50,000เพียงๆนะพ่อเนาะตัวนี้
ไว้50,000
แม่นางลูกหยังล่ะพ่อตัวนี้
ลูกแบบซูเปอร์แมนนั่นล่ะ
ลูกอ๋อลูกซูเปอร์แมนเนาะสูงก็สิประมาณ145ขึ้นอยู่พี่น้องตัวนี้ ครับ อายุได้หลายปานใดก็พ่อตัวนี้
ได้13 เดือนแล้ว
13 เดือนครับพี่น้อง สูง145เบิ่งเอาพี่น้องเครื่องดำเอาหางใหญ่สีแดงดีครับพี่น้อง ประกันค่าทุกข์ค่าถอนเนาะพ่อเนาะ
ประกัน
งัวเลี้ยงครับ50,000ต่อได้ครับพี่น้องใส่เมาเด้อพี่น้องนี่งัวงามครับผมนี่เบื้องหน้าเบื้องตาแข้งขาเล็บงามครับงัวงามพอรองพันแผ่นหลังสุดยอดครับ แม่นี่ครับ
วันเกิดงาม
แม่พันธุ์แม่บอก งามๆครับพ่อทองพันเปิด50,000นะพ่อเนาะเอาอีกจักบาทนะพ่อเบอร์โทร
093
093
353
353
2474
พ่อทองพันวานอนเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยยางมาต่ำตะลักกันมองเก้าเลยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ รับชมช่อง สบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง
เบิ่งแม่เฮ้ยเบิ่งแม่เฮ้ย
บ่ว่าจะเป็น ทั้ง YouTube หรือว่าทั้ง Facebook ครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับผม เข้าไป เพิ่มเพื่อนให้แน่พี่น้อง ช่อง Facebook เชษสบายใจฟาร์มครับผม เข้าไป เพิ่มเพื่อนให้แน่ เป็นช่อง Facebook ของ เป็น ช่อง Facebook ของผมครับพี่น้อง
พกปัญหาอะไรมาน้อง
เฮ็ดไปฮะ14เด้อ
พอซื้อพอซื้อซื้อบ่ ซื้ออะไรบ่เฮ้ย เอาซื้อ
มาแล้ว
มันอยู่ครับ
ครับ
คุณภูมิบ่ผมจะค่อยคุณภูมิอยู่บ่
ได้กันเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
พ่อตาคุณภูมิบัดเดือ
13,600
14ครับ
ครับ ครับ 13,600บวก ค่าส่ง14มาจะใส่นะครับเนาะ ฮะ โอ้ครับผม เอา นางหน่อยครับพี่น้อง13กว่าตัวนี้เอาละกะตัวน้อยลงมา สูงกับสิประมาณ115ครับตัวนี้ หนังหนาๆเท่าไหร่ก็ละตัวนี้
อันตัวนี้ห้องไว้13คือกันครับ
ห้อง13เนาะ
ครับผม
กะ จังต่อเอา
จังต่อรองได้ครับ
ครับผม ถ่ายดังๆจักหน่อยครับบือเรื่องชัดเจนครับพี่น้องเครื่องอมสูงประมาณ120ครับตัวนี้13ครับพี่น้อง อ่ะเบอร์โทรละ
064ครับ
064
939
939
4713ครับผม
ห้อยขวัญเนาะ
ครับ
มันเราตัวนึงมานี่
ครับผม
ครับผมอ่ะ เอาเบิ่งห้อยท็อปครับจัดยังมาละ
แม่ลูกแม่ครับ
ลูกตัวเมียครับพี่น้อง เกียบปากคาบดินครับพี่น้องตำหลัก <laughs> ลูกตัวเมียครับพี่น้องเครื่องดำๆแม่สูงเท่าไหร่ละ
แม่สูงประมาณ138 130
130บวกลบอ่ะก็ตีกลมๆลูกที่ไหนเพิ่นนอนหล่ะเนาะ
ลูกประมาณลูกสาม
ประมาณลูก3ลูก4นี่แหละพี่น้องตัวนี้ นี่กำลังสิ กินนมอยู่นี่พี่น้อง ลูกตัวเมียแม่เป็นยังไงล่ะทับสมไป
แม่ยังผสมครับ
ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างแม่มันยังมีนมติ่งนิดหน่อยครับ
ฮะ
นมติ่งนึงครับ
มีนมติ่ง
แม่มีนมติ่ง
เอาห้อยท็อปเพิ่นชัดเจนครับพี่น้องบอกข้อมูลชัดครับ อ่ะเบิ่งลูกเพิ่นกันนะ นี่พี่น้องแดงดีครับ ตรงลูกแดงจึงครึ่ง แผ่นหลังเป็นร่องเด้อพี่น้องนี่ นางน้อยตัวนี้เป็นตะไงอยู่นี่ ได้อีกเดือนเนาะนี่เนาะ
ประมาณ 2-3 เดือน
2-3 เดือนเนาะ เปิดเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้เปิด 27,500 ครับผม
27,500 กะต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับผม อ่ะ มีคมเดียวบ่
แล้วก็ตัวนี้พร้อมครับ แม่นางน้อยครับ
นางน้อยครับพี่น้อง เอาแดงจึ่งขึ่งครับตัวนี้ก็ได้
อ้วนดีครับ
ครับ ของแท้ครับพี่น้อง ออกจากคอกบ่ทันแต่งทันหยังเลย เดิมๆ สูงก็สิประมาณ 120 กว่าครับ
ประมาณ 120 กว่า
พี่น้องเลาะเบิ่งคักๆ ครับ โอ้ เครื่องดำครับพี่น้อง ติดบดให้แล้ว พี่ยองลอง เปิดเท่าไดล่ะนางน้อย
ตัวนี้เปิด 15 ครับ
15 กะต่อได้คือกัน
ต่อรองได้ครับ
เบิดแล้วบ่
มันอยู่ไกล <laughs> อย่าง
เอาฝากเท่านี้ล่ะเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรละ
091 ครับ
091
047
047
5366 ครับผม
5366 หอยท็อปงัวงามเนาะ วานอน มีรถส่ง
มีรถส่งครับ 100 โลส่งฟรีครับ
ครับผม อ่ะ ขอบใจหลายละ ครับผม อ่ะ ฝากหอยท็อปพี่น้อง มักแม่นางเด้อ โคมลูกตัวแม่ เอามาจัดไปครับพี่น้อง ได้กันเท่าไรล่ะห้อย 23 23,500 ครับ คันราคาเนื้อส่ำนี้นี่จังได๋ก็บ่รวบแหละ
โลละ 320 เนาะ
ครับ <laughs> นี่พอพวนสูง 160 ครับ น่าจะ 155 ขึ้นครับตัวนี้พี่น้อง แม่นางงาม
เลี้ยงไว้นะพี่น้องเอ้ย ตามมันงาม
แข้งขาดีนะพ่อเนาะ
ดีหมด
เงาหางใหญ่ครับ เงาหางกลม เครื่องดำ
เครื่องดำ
ยืนดีครับพี่น้อง งัวงาม ยืนโก้ว่ามันหาน โครงสร้างว่ามันงัวผู้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่พ่อ 65,000
ครับผม
นมติ่งบ่พ่อ
บ่ ครบ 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 ครบ
นมสี่เนาะ
นมสี่ ครบหมด
คักบ่พี่น้อง ถามคักๆ งัวงาม ไปอีกแล้วครับพี่น้อง งัวเนื้อ อ่ะ ตัวน้อยลงมาครับพี่น้อง ตัวนี้สูงก็สิประมาณ 140 กว่า 145 ประมาณนี้ตัวนี้ เครื่องดำ เงาหางก็กลมดีคือกันพี่น้องตัวนี้ เท่าไหร่พ่อตัวที่สอง 45 เนาะ เอาถืกลงมาครับ หัวงามคือกัน แต่ว่าออกหูจักหน่อยเด้อพี่น้องตัวนี้ ครับ มีอีกบ่พ่อ ยกก็ได้แยกก็ได้ เอาซั่นเพิ่นว่า เอาเถอะ ใส่ละลูกเพิ่นพ่อ น่ะบ่ลูกเพิ่นบ่น่ะ ลูกตัวผู้ มันลูกแรกบ่พ่อนี่ ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเบิ่งคักๆ กันนะ ลูกเป็นบ่าวแล้วพี่น้อง วางไหนก็พ่อ วานสิวางบางเช้ากว่าเนี่ยมาตี
ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งอ้วน
โอ้วานสิเช้ากว่าขึ้นเพิ่นเอาขึ้นรถว่างั้นน่ะบ่ ครับ แม่นี่สูงอยู่ประมาณ140กว่าครับ45ลูกนี่ประมาณ130กว่าสูง แม่มาแล้วพ่อ
แม่ไม่สมทุนล่ะสมแล้ว
สมแล้วสมติดแล้วบ่
สมใบหยังหรอกบอกหยังหรอกลูกมันอยู่ในใบอยู่ในลูกมัน
อ่ะเบิ่งเอกสาร ของไอ้ งัวพ่อพวนครับพี่น้อง ตัวเคฟ31นี่เป็นเอกสารของอันไหนของ
แม่มัน
ของแม่มัน
ตัวแม่เพิ่นเนาะ
ลูกบัก KF31
ลูกสาว KF31 ครับพี่น้อง คลอดปี63ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดอีหลีครับ
ยอดผู้เก็บ
เก็บเอกสารไหม
ผู้เก็บใบได้
ลูก KF31 เด้อพี่น้องตัวนี้ ย่างหน่อยๆก็ F1 ครับ <laughs> ย่างหน่อยๆตัวนี้เลือดเพิ่น เอาลูก KF31 ทับสมไปละ
เอาไปลูกเอาไปเคยรู้มันไว้
อันนี้ใบเกิดลูกเพิ่น
โอ้อันตัวผู้เนาะ เจ้าอันดามันครับพี่น้อง DB Southern ครับนี่ ลูก ใบลูกหลอดคือกันตัวนี้ก็ได้ลูกอันดามันครับพี่น้อง
ลูกมันดีอยู่หลังว่า
เบิ่งมือคลอดเพิ่น25 กรกฎาคม65ครับพี่น้องกรกฎาคม65กับประมาณปีหนึ่งพอดี ตีกลมๆกับปีหนึ่งครับตัวนี้พี่น้องสูง130กว่า ลูกเจ้าอันดามันครับเอาไป สังเกตสัตว์คุ้มฝูงครับนี่ลูกหลอดเด้อพี่น้องลูกตัวผู้ ใบหลอดครบเอกสาร
อันนี้ใบได้
นุ่มรอ แล้วก็ สมแล้วในท้องนี่พี่น้อง แม่ลูก KF31 สมไว้ในท้องนี่เจ้า บิ๊กครับ SG 116วันที่ผสม12กรกฎาคม66ครับพี่น้อง เปิดเท่าไรพ่อ ผมนี่
55,000
55,000เนาะ โอ้พี่น้อง
แยกก็แยกเด้อบอกก็จะ
แยกก็ได้อยู่
แยกก็แยก
ถ้าแต่แม่นี่เท่าไรก็พ่อ
แยก35
35แล้วก็ลูกเท่าไรพ่อ
ลูก21
21เนาะ ต่อได้พ่อ
ต่อได้ต่อได้
อ่ะ ฝากครับผมฝากเบอร์โทรพ่อ
065
065
016
016
3328
3328พ่อพวนสว่างแดนดินครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม
เออเป็น56เออกันแยกเนาะ
ครับ เอา เบิ่งสภาพสนามครับพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกมาเบิดคืน
สภาพสนามไหม
ครับ
กี่ไร่เหรอวะ
ว่ามันบุญบั้งไฟ
ว่าบุญเดือน 3ไป
<laughs> อ๋อมาหาตั้งหลักอยู่ทั้งโคนก่อนพี่น้อง เปียกจืนซะเหลือเกินทั้งใต้ โอ้งัวงามดินกวดๆอยู่นี่ มันได้กันหลายบันไดเนาะนี่เนาะ 30,000ห่วย งัวโตเฮาสร้างนี่งัวงามพร้อมพี่น้อง 30,000ก็สิเป็น ขายซื้อขายเป็นราคาเนื้อเท่านั้นตัวถ้า30,000ครับ โคมลูกตัว
ตัวเมียครับ
ตัวเมียใส่ละลูกเพิ่น
เลี้ยงคุณครับผม ลูก68ย่างดีนะครับ
แม่ ทับสมไปครับตอนนี้
แม่ท้องว่างนะครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
2 เดือนกว่าครับ
ลูกนอนอยู่หันตัวที่ใดล่ะครับนะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะ สูง145ขึ้นอยู่พี่น้องตัวนี้ เครื่องดำ
ลูก68ย่างดีนะครับพี่น้องนี่
ไอ้นี่บ่
ครับผม
ได้ยักเดือนละลูก68ตัวนี้
2 เดือนกว่าครับ
น้องปอครับอันนี้หลานหอยทม2 เดือนกว่า สูงกะสีประมาณ110ลูกที่ใดก่อนหอยทม
ที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
นะครับ
แม่ท้องว่าง
ครับแม่ท้องว่าง
เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
53ครับ
53
ครับผม
ต่อได้เนาะ
ก็ได้ครับผม
ทั้งแม่นี่เฮาประกันแข้งขาให้
การแข้งขาให้ดูสมลูกคางคุณใส่บือจุนลูก
ประกันตำนี้ให้ทุกอย่าง
ครับผม
ครับมดลงมดลูก
มูหลอกมูลูกประกันให้เพิ่น
ลูกเคฟยังก่อน
68ครับ
68ลูกเจ้ากาเลส
ครับตัวนี้ครับ
เอกสารครบใบหลอดครบเนาะเอา53ต่อได้เอามีอีกบ่ของเขา เอาอีก คมใหญ่ครับพี่น้องที่นี่ โอ้แม่นี่ สูงประมาณ150ครับ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ครับตัวนี้
ลูกตัวผู้
ครับ ราคาเดียวกันนะครับราคา53ซ้ำกันครับพี่น้อง
ครับ ลูกแรกลูกตัวผู้แม่ทับสมไปครับแม่นี่
ยังบ่สมครับผม
ยังผสมเนาะ เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป53ครับ
53
ครับราคาเปิดแล้วครับต่อรองไหลแล้วครับผม
แม่กับประกันตำนี้ให้ด้วยกัน
ครับผมอาจจะมีขาทงขายอกก็คือคืนครับผม
ครับ
ผมเลี้ยงมานี่ได้อาทิตย์กว่าแล้ว
เครื่องดำท่ายใหญ่ สีแดงดีครับแดงเข้มๆแดงมุมมักตัน
ลูกตัวแรกเพิ่นครับ
เป็นลูกตัวแรกพร้อม53เนาะซ้ำกัน
ครับแม่นางหน่อยตัวนึง
แล้วก็มีแม่นางน้อยพร้อมงัวงามครับผม
เสื้อน้ำพ่อใหญ่หน่อย
อ่ะเบิ่งหน้าเบิ่งตาทั้ง แม่เพิ่นก็คักกันนะพี่น้อง
มีเป็นลำนี้
ครับ
ตาดี ครับ เล็บงาม เล็บเริ่มดีไหมครับผม
โอ้เล็บก็งามเนาะ
ครับผมนุ่มซีครับนุ่มซีครับพี่น้องประกันให้
ครับ ใหญ่เลยครับหนังหนาตึ๊บ แล้วก็แม่
แม่สาวครับ
นาง
ยังบ่สมนะครับพี่น้อง
เครื่องดำ
เปิดไป35ครับตัวนี้
35แม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง
ต่อรองได้นะครับผมราคา35ต่อรองได้ครับ
ครับ มีแผลเป็น lumpy skin จักหน่อยเด้อพี่น้องตัวนี้
เป็นได้สูตรแล้วนะครับมันเศร้าแล้วครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นประกันค่าทุกค่าถอนให้เนาะ
ประกัน3 ปี
เพิ่นประกันค่าทุกค่าถอน
ครับประกันตำนี้ให้
ไปได้3 ปีส่งขึ้นได้ครับขาทกขายอกนี่
โอ้ประกันฮอดโดนปานนั้นบ่
3 ปีแล้วพ่อน่ะ
โอ้คือแน่นอนแท้
แหม่
ครับ
ทุ่มเพิ่นสปอร์ตได้ห่างทุ่มเพิ่น
มันมีปัญหาอย่าง
บือลึงชัดเจนครับสูงประมาณ140กว่าครับตัวนี้
ราคา35ครับ
35 15ต่อได้เนาะ
ครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็โทรถาติดตามนะครับผม
ครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรติดต่อ088ครับ
088
534
534
0046ครับ
หอยทมสว่างแดนดินครับผมอ่ะขอบคุณครับผม
ครับผม พี่น้องสนใจโทรสอบถามนะครับเด้อ
ครับครับอ่ะขอบคุณหลายๆหอยครับผมฝากหอยทมครับพี่น้องสองโคมกับหนึ่งแม่นางครับจัดมา เอาเบิ่งพอพันครับพี่น้อง
พอพันหอยท่องเลยนี่
พอพันหลัก
พอพันหลักพันครับ
เปิดหลักพัน
ครับ
จักพัน
8,500ครับ
8,500
ครับ
โอ้พี่น้องปูน้อยเอาผู้ใดหาอยู่
ทั้ง
ผู้ใดหาเขาเลี้ยงอยู่พี่น้อง
บ่ได้สูงครับแต่ได้ยาว
สูงก็สิประมาณ110
ครับ
ได้สูงกันเป็นเจ้าของเพิ่น
ครับ
ตัวนี้แหละได้ยาว
แมน
เปิด 8,500เนี่ย มาเห็นอีกแล้ว <laughs> ว่าไงเนี่ย นี่พี่น้อง
โบดได้นี่พ่อโบด ผมตาดำนี่พ่อ
<laughs> เอา ผู้ใดอยากเอาไปรีดน้ำเสื้อ
ครับ
เปิดอยู่
6,500ครับโอ้ยบ่แม่นไหม ซื้อเพิ่นเนาะโอ้ยนั่น
8,500 ต้นทุน 6,500
ต้นทุน 6,500โอ้ยว่าสิตัวเลยบ่ได้ตัวซ้ำมื้อนี้
เออ
ซื้อเพิ่น6,500ครับ
เอาเปิดไว้ 8,500ครับพี่น้อง
8,500เพื่อค่ารถค่าลา
เพื่อได้ไปไกล
ครับ
กลับมาต่อเบิ้ง
ครับ
อ่ะเบอร์โทรละ
092
092
860
860
9601ครับ
9601 หอยธงชัยครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
เอาฝากพี่ฝากน้องครับผม นั่นบ่อันว่าถือกว่านี่
ครับ
แม่แยกลูกบ่ฮะ
ลูกเพิ่นขายวันพุธครับเพิ่นห้องหลายกินฮอดลูกก็เลยซื้อลูกมาให้เพิ่น
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องแม่แยกลูก
ครับ
ตัวนี้ สูงก็สิประมาณ128นี่แหละพี่น้อง
น่าจะเกิน
สิ ก็130เอ้าบวกลบตีกลมๆ
ลูกแรกครับ
โอ้ลูกตัวแรกพร้อม
แมนโบดครบเครื่องหูดำหีดำหางดำ
<laughs> บ่มีขาดหกขาดถอนบ่ละ
กันครับ
ประกันเนาะ
ครับ
เอาไปสีดยูกสีดยาให้จักหน่อยเปิดเท่าไหร่ละ
14,500
14,500
ครับ
ถ้าไปน้ำกันเท่าไหร่
ถ้าไปน้ำกันอันผู้ซื้อก็กดเคียงขี้เหล็กเบิ่งเด้ออันนั้นผมซื้อ6,500ผมบ่ตัวดอก
ครับ ครับ
ครับ ก็กดเบิ่งว่ามันเป็นเท่าใดก็
กลับมาคุยกันเบิ่ง
มีกำไรก็ขายครับแม่นี่ก็แม่นี่แม่นี่ก็ขายลูกเพิ่นพูด
เปิดเท่าไหร่ก็ล่ะแม่แยกลูกตัวนี้
14,500ครับ
14,500มองเอาหรือต่อได้อยู่
ก็ได้อีกเนี่ยนี่
ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ถือกี่หลีล่ะ
แม่น
แล้วก็แม่แยกลูก
ครับ ลูกก็ขายไปวันพุธก่อนนั่นคือกัน
แยกลูกไปวันพุธวังหัน
ครับ
สูงน่าจะ130กว่าครับแม่นี่
สีแดงครบเครื่อง
ครับ
ลูกตัวที่สามถ้ามีในท้องอาจได้รุ่นรอบครับตัวนี้
ตัวต่อไปเนาะ
ครับเป็นตัวที่สาม
ตอนนี้คุยกันสถานะท้องว่าง
ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
18,500ลดลงมาอีกมื้อนั้นเปิด 19,900
ครับ 18,500ครับพี่น้อง
ครับ
ประกันแข้งขาคือกัน
ครับ แล้วก็มีแม่นั่น
แม่นี่บ่
ครับ ไปแล้ว
39,500 ครับ
เอา แยกลูกคือกันตัวนี้ 140 บวก
ห้อยธงงัวถืกกันมื้อนี้
เปิดเท่าไหร่ครับแม่เฒ่า
21,000
21
ครับ
ต่อได้ทุกชุดทุกตัว อ่ะ อีกจักบาทนั่นล่ะ เบอร์โทร
092
092
860
860
9601 ครับ
ห้อยธงชัยวานอน
แม่นครับ
ของถืกมื้อนี้โละ
ถืกโละลุบก็ขาย
ครับผม ครับ อ่ะ ขอบใจหลายล่ะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ฝากห้อยธงงัวถืกไว้ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด ได้กันบ่
ได้อยู่
จบ
จบ
หมานขนาด
ครับ ได้แต่ค่าน้ำมันล่ะ
ครับ ไปส่งเพิ่นอยู่นาหว้าปะติพ่อ
นาหว้า นาหว้า
นครพนม ได้จักตัวละพ่อมื้อนี้
สองตัว
สองตัว
แม่น
ตัวใด ตัวในหรือตัวนอก
ตัวใน ตัวใน
ตัวในเนาะ ตัวแดง ครับ กับตัวใหญ่นี่ ตกอยู่เท่าใดวะครับ
55
55 รวมค่าส่งเนาะ
แม่น
โอ้ บ่ได้ไกลเด้อพี่น้อง นาหว้านครพนม
ยังคู่นั่นล่ะ
ครับ
ยังคู่ 50,000 น่ะ
ก็ถือว่าพอฟังพอเลี้ยงอยู่พี่น้อง สองตัวงัวงาม 55 บวกค่าส่งเด้อพี่น้อง
ยังคู่นั่นล่ะ
ครับ
คู่ 50,000 น่ะ
อ่ะ
ก็สิหลุดอยู่
ห้อยยงหมานแล้ว แล้วก็เหลือแพ็คคู่นางน้อยครับ สูงก็สิประมาณ 127 28 ละพี่น้อง เครื่องดำครับ ตัวนี้ออกเม็ดข้าวเปลือกครับ เครื่องดำคือกัน สูงเกือบ 130 แล้วพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ก็ห้อยยง
55 โอ้ 50,000 คู่นี่
เพียงๆ เนาะ
แม่นเพียงๆ
ต่อได้บ่
ได้ ได้ ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้ ได้
ครับ แยกบ่
แยกคือกัน
แยกก็ได้ ก็จังมาคุยกัน
จังคุยกัน
ครับผม มักแดงหรือมักเม็ดข้าวเปลือก ก็แยกแล้วก็ติดตัวละ 25 ครับผม แล้วก็แม่ทั้งรถนะ
แม่ทั้งรถ แม่บน
นี่พี่น้อง แม่นางคือกันเนาะครับเนาะ แม่น ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ 135 อยู่ครับ ความสูง เพิ่นอยู่ข้างรถก็เบิ่งบ่คักปานใด 26 เนาะ
แม่น
อ่ะ เบิ่งอาจจะบ่คักปานใดเด้อ เพราะว่ามันอยู่ข้างรถครับพี่น้อง เครื่องดำครับ
เครื่องดำ หูดำ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับผม
088
088
44
44
73644
73644 ห้อยยงเนาะครับเนาะ เอา มานแล้ว ขอบคุณครับผม ครับ อ่ะ มาตัวใดก็มาคุยกันกับห้อยยงเบิ่ง สิกลับแล้วบ่ห้อย ได้งัวงาม บ่ได้ขายก็เลยสิเอากลับแล้ว <coughs> เปิดเท่าไหร่ครับ แม่นาง
22,000 ครับ
22 ครับ นี่เครื่องดำครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณ 120 128 บ่ นี่พี่น้อง เกือบ 130 แล้ว ใส่เมาเด้อพี่น้อง 22
ครับ เปิดราคาเปิดครับ 22
ต่อได้
ครับ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
เบอร์ 065 ครับ
065
007 ครับ
007
ครับ 47 ครับ 4724 ครับ
4724
ครับผม
ห้อยหยังเหรอ
ห้อยสาครครับ
ห้อยสาครเนาะ
ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ
ทางสว่างแม่นบ่
ครับ
โอ้ วาริชเนาะ ครับ ทีมงานห้อยเจ๊ ครับ ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ห้อย ครับผม เอาเบิ่งห้อยเฟืองครับพี่น้องเพิ่น
พันอะไร
จัดพ่อพันธุ์หลักมาครับพี่น้อง สายขุนครับ สายเนื้อ
สายเนื้อ
ตัวผู้สูงกับสิประมาณ 127 28 แล้วพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ห้อย
เปิดไว้ 18,500
18,500 เอาต่อได้นะครับเนาะ
ครับผม
มีอีกบ่ครับ
นี่ครบนี่แหละครับ
แล้วก็ได้ทั้งงัวทั้งควายมาเนาะ
ครับผม
แม่ลูกครับพี่น้อง ลูก
แม่มันก็ผสมแล้วครับ
ลูกตัวผู้ป่ะนี่
ครับผม
อ่ะ ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง
เปิดไว้ 29,500 ตัวนี้
แม่เพิ่นเป็นจั่งใดก็ครับ ทับสมไป
สมแล้วครับ สมได้ 2 เดือนแล้วครับ
2 เดือน สมยังวะครับ
สมพ่อบ้านๆ นี่แหละครับ
สมโตเนาะ
ครับผม
แม่นี่สูงอยู่ประมาณ 127 ครับตัวนี้พี่น้อง น่าจะลูกที่สอง
ลูกที่แรกครับ ลูกสองในท้องนี่แหละ
ลูกแรกเนาะทั้งนั้น ลูกที่สองในท้อง 2 เดือนแล้วพี่น้อง ซื้อสอง ซื้อสองอาจจะได้สาม แต่ว่าบ่ทันตรวจครับพี่น้อง ก็มาลุ้นเบิ่ง เปิดเท่าไหร่ก็ครับ ซาวเท่าไหร่ก็
29,500 ครับ
29,500 ต่อรองได้ อ่ะ เบอร์ครับผม
087
087
255
255
1017
พ่อเฟืองสว่างแดนดิน
ตัวไหน เบอร์ 18
พี่ฝากน้องครับผม
20,000 เนาะ เออ เอา อยากซื้อ 20,000 นี่นะ
ว่าสิให้บาง 20,000 นี่ว่าติ
มาขาย 18 บ่ซื้อแล้ว
ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ สปอร์ตใจดีขนาดครับ ห้อยพง ตัวตึงแห่งสนามนางัวครับพี่น้อง เอาเบิ่งพ่อฤทธิ์ครับ เพิ่นจัดหยังมา แม่นางสูงเทอเลอร์นี่ สูงประมาณ 140 เครื่องอม เปิดเท่าไหร่พ่อแม่นางเขา
21
21 เนาะ ต่อได้ บ่ทับมันสมบ่พ่อ
ยังแม่นาง
เอา พี่น้องก็ไปสมไปซ้อมเอาครับ ประกันแข้งขาเนาะพ่อเนาะ ครับ
ซื้อว่าตกน้ำเลี้ยงว่าเขาหลายตัว
ครับ สูงโครงสร้างดีอยู่พี่น้อง 21 ต่อได้
ต่อได้
ครับ แล้วก็งัวโคมบ่หั่น ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง ลูกแดงจึ่งขึ่ง แม่ทับสมไปพ่อตัวนี้
แม่สมแม่
สมโตเนาะ 2 เดือน เอาได้ลุ้นครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันตรวจเนาะพ่อเนาะ ครับ
ลูกที่สามนะครับ
ลูกที่สามเนาะ ครับ ลูกสูงประมาณ 130 กว่า แม่นี่ก็สิสูงอยู่ประมาณเกือบ 140 อยู่ตัวนี้พี่น้อง เท่าไหร่ครับ คม
ไป 36
36 ลูกตัวผู้ต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้
อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
095
095
646
646
4328
4328
ฟ้าวโทรเด้อ บ่แม่น 2 ทุ่มแล้วจังโทรมา
ครับผม โอ้ย ให้โอกาสไทยอันเพิ่งเลิกงานเนี่ยพ่อ
อย่าเกิน 2 ทุ่ม อย่าเกิน 2 ทุ่ม
ครับผม อ่ะ ฝากพ่อฤทธิ์ไว้ครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับ ทั้งสนามบ้านนางัวครับพี่น้อง ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์ม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ